คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันพุธที่ 16 มีนาคม 2568 ทักษิณกับ 2 ไอ้โม่งดีลแลกประเทศ ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจวันที่ 2 เมื่อวันที่ 25 มีนาคมวานนี้ รังสิมันต์ โรม สสระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน อภิปรายเรื่องดีลแลกประเทศ โดยยกกรณีป่วยทิพย์ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรมาเป็นประเด็นนำร่อง แต่ถึงอย่างไรก็ไม่อาจตีขลุ่มได้ว่ากรณีนี้คือดีลแลกประเทศอย่างแท้จริง เพียงแต่เขย่าให้เกิดกระแสฮือฮาได้ เพราะอย่างที่เคยพูดไว้ในคอลัมน์นี้มาแล้วว่า ประเด็นการป่วยทิพย์ชั้น 14 ของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเป็นเรื่องเก่าที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่พรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลในช่วงเริ่มแรก โดยที่พรรคประชาชนไม่เคยหยิบยกประเด็นเหล่านี้ขึ้นมาตรวจสอบ กลับปล่อยให้ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ จึงเพิ่งจะหยิบยกมาเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะดีลฮ่องกงระหว่างทักษิณชินวัตรกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ สองเจ้าของพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน หลังการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 ที่มีความลึกลับซับซ้อนไม่ต่างจากดีลแลกประเทศที่ฝ่ายค้านตั้งเป็นประเด็นในการอภิปรายครั้งนี้ อันเป็นเหตุให้ก่อนหน้านี้พรรคก้าวไกลที่อวตารมาเป็นพรรคประชาชนในวันนี้ ต้องดำเนินกิจกรรมทางการเมืองแบบสู้ไปรอเสียบไป จะอะไรก็ตามแต่ต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ โดยสสรังสิมันต์โรมได้เปิดประเด็นกรณีชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจว่า การอภิปรายในครั้งนี้มีพยานหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าชั้น 14 มันลวงโลกอย่างไร โดยพยานหลักฐานนั้นไม่ใช่ใครอื่น พยานชื่อว่าแพทองธาร จากประจักษ์พยานยังเป็นตัวสำคัญในการทำผิดกฎหมายบ้านเมือง ทำผิดกฎหมายอาญา เรื่องนี้เป็นมหากาพย์หลอกลวง ที่ทำให้นายกเป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในท้ายที่สุด นายรังสิมันต์โรมอภิปรายว่าแพทองธารเป็นนายกที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ทั้งนี้นายกคือประจักษ์พยานและตัวการสำคัญต่อการทำผิดกฎหมายในเรื่องชั้น 14 เพราะมีชื่อ1 ใน 10 ที่สามารถเข้าเยี่ยมที่โรงพยาบาลตำรวจได้ อย่างไรก็ดี ช่วงที่นายทักษิณลี้ภัยในต่างประเทศ 15 ปี ได้กลับประเทศไทยในช่วงรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งการกลับประเทศดังกล่าว เชื่อว่ามีดีลลังกาวีเกิดขึ้น และภาพที่เดินทางมาถึงประเทศไทย คือคนที่สุขภาพแข็งแรง แต่ผ่านไป 2 วัน พบว่าทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพแถลงถึงอาการป่วย 4 โรคร้ายแรง และมีอาการวิกฤตที่ต้องส่งไปยังโรงพยาบาลตำรวจ และอีก9ย่อหน้าที่รังสิมันต์โรม อภิปรายไว้เป็นหลักฐานให้คนในสังคมไทยอีกจำนวนมากได้รับรู้ เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งของสสฝ่ายค้านในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งมีหน้าที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลที่เป็นฝ่ายบริหาร ย้อนกลับไปเมื่อปี 2566 ก่อนที่นายใหญ่เดินทางมาที่ประเทศไทย นางสาวแพทองธารให้สัมภาษณ์ไว้ว่า บิดาของท่านมีสุขภาพที่ดี และตรวจสุขภาพต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี และวันที่นายใหญ่เดินทางกลับประเทศไทย ก็สามารถทักทายประชาชนและบุคคลใกล้ชิดได้ แล้วอะไรจึงทำให้นายใหญ่ต้องขึ้นเขียงไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นเวลา 180 วัน ต้องมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่จู่ๆคนสุขภาพดีจึงได้ล้มป่วยกระทันหันอย่างนี้ นายใหญ่อยู่ต่างประเทศนานกว่า 15 ปี ทำไมจึงตัดสินใจกลับ การกลับมาง่ายดายอย่างแปลกประหลาด ในยุคที่น้องสาวเป็นอดีตนายกก็ยังไม่เดินทางกลับ เป็นเพราะดีลที่นายกทำมาใช่หรือไม่ และการกลับประเทศไทยในวันที่ 22 สิงหาคม 2566 เป็นเพราะดีลลังกาวีใช่หรือไม่ จึงทำให้นายใหญ่มั่นใจว่ากลับมาไทยได้ปลอดภัย มีไอ้โม่งสองตัวใจดีลดแลกแจกแถมให้บิดานายก ออกจากเรือนจำเพื่อรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ หากวันนั้นไอ้โม่งขัดขวาง ไม่มีทางที่นายใหญ่จะได้ไปโรงพยาบาลตำรวจ จนกว่านายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกมีอำนาจเต็ม ซึ่งเรื่องนี้นางสาวแพทองธารรู้เห็นทั้งหมด รวมถึงไม่มีการดำเนินคดีกับไอ้โม่งตามที่สัญญากับประชาชน เพราะพ่อได้กลับบ้านแล้ว นี่คือดีลแลกประเทศที่นายกสมคบเพื่อช่วยเหลือพ่อตัวเอง ไม่ให้นอนคุกแม้แต่วันเดียว นอกจากนั้นยังพบการร้องขออภัยโทษเฉพาะราย หลังจากที่นายทักษิณพักในโรงพยาบาลตำรวจแล้ว 7 วัน ซึ่งนางสาวแพทองธารอกตัญญูไม่ดำเนินการทำให้นายทักษิณต้องดำเนินการด้วยตนเอง ทั้งที่มีอาการป่วยหนักปางตาย ต้องเตรียมเอกสารเพื่อร้องฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษด้วยตนเอง นายกรู้ว่าพ่อไม่ป่วย จึงให้เขียนขออภัยโทษเอง ซึ่งกรณีดังกล่าว มีรายงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนระบุว่า มีอาการป่วยวิกฤตสลับปกติ จึงเป็นการย้อนแย้ง และนายกทำเรื่องตบตาประชาชน เรื่องอาการป่วย เพื่อได้อภิสิทธิ์ของการพักรักษาตัวระดับ VVIP ที่โรงพยาบาลตำรวจ นายกปกปิดอาการป่วย เพื่อต้องการไม่ให้คนติดคุกแม้แต่วันเดียว และมีการสมคบคิด ซึ่งเป็นนายกจอมหลอกลวง ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงแต่งตั้งบุคคลที่ช่วยเหลือพ่อให้ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง อวยยศหน้าที่การงาน รวมถึงได้รับการปูนบำเหน็จเพิ่มเติมในรอยต่อรัฐบาลในเศรษฐาและนางสาวแพทองธาร คือโดยเฉพาะแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ คือพลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุ ที่ได้นั่งเป็นกรรมการอิสระในบอร์ดของ IRPC ได้เงินนับล้านบาทต่อปี และเป็นตัวเต็งรองผบ.ตร.ก่อนเกษียณ นอกจากนั้นยังให้หมอที่ลงนามในใบความเห็นแพทย์เพื่อรักษาตัวต่อ ซึ่งชื่อย่อพลตำรวจโทส.ม.เป็นพี่ชายของอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ย้ายมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยมีส่วนได้เสียหรือไม่ซึ่งคิดเป็นอื่นไม่ได้ว่าเป็นการตอบแทนทางการเมืองเอาความยุติธรรมและผลประโยชน์แลกเพื่อคนในครอบครัว แม้เรื่องที่เกิดขึ้นจะเกิดก่อนที่เป็นนายกแต่เมื่อเป็นนายกแล้วกลับไม่ดำเนินคดีใดๆทั้งนี้ยังพบข้อมูลว่าระหว่างรักษาตัวมีบุคคลนอกรายชื่อคือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานและพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเข้าเยี่ยมซึ่งมีรายละเอียดว่ามีการกินอยู่ระดับหรู นอกจากนั้นแล้วยังมีประเด็นด้วยว่านายทักษิณแจ้งความดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทบุคคลที่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จซึ่ง1วันให้หลังจากที่แพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์แถลงว่ามีอาการป่วยหนักแสดงให้เห็นว่านายทักษิณที่แพทย์บอกว่ามีอาการป่วยหนักสามารถมีโทรศัพท์มือถือไว้ใช้ได้ซึ่งไม่ถูกจำกัดสิทธิ์ใดๆทั้งนี้คนที่มีมือถือไว้ใช้ได้ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าพ่อค้ายาเพื่อสั่งการซึ่งในกรณีนี้นายใหญ่ถือเป็นเจ้าพ่อเครือข่ายทางการเมืองที่ชั้น 14 นายกอาจเอาโทรศัพท์ไปให้ใช้ระหว่างควบคุมตัวคือการละเมิดกฎหมายราชทัณฑ์และยืนยันว่าไม่มีอาการป่วยวิกฤตแต่คือป่วยทิพย์ และหลังจากที่ขอออกจากโรงพยาบาลแล้วไม่พบว่ามีการเข้ารับการรักษาตัวต่อถือเป็นการโกหกเพราะทราบดีว่าบิดาไม่ได้ป่วยส่วนการพักโทษนั้นไม่ตรงกับความจริงกรณีชั้น 14 นายกปฏิเสธไม่ได้ถึงการสมคบคิดเพื่อทำลายระบบยุติธรรมอย่างไรก็ดีเรื่องดังกล่าวอยู่ระหว่างการตรวจสอบของปปช.ซึ่งถูกคาดหวังต่อการตรวจสอบต่อความยุติธรรม อย่าให้การเข้าเรียนหลักสูตรบยศ 23 หรือหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงรุ่นที่ 23 ที่แพทย์ใหญ่กับประธานปปช.ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นมาเป็นอุปสรรคตรวจสอบ การกระทำของนายกและคณะไม่ต่างจากพานักโทษแหกคุก และสิ่งที่นายกและพวกดำเนินการคือการสมรู้ร่วมคิดของหน่วยงานในโรงพยาบาลตำรวจและราชทัณฑ์สิ่งที่นายกทำครบองค์ประกอบกฎหมายอาญามาตรา 209 และมาตรา 210 ฐานอ้างยี่และซ่องโจรซึ่งบทบัญญัติกำหนดโทษร้ายแรงเชื่อหากมีการทลายซ่องโจรจันทร์ส่องหล้าสามารถเอาผิดคนจำนวนมากได้ อย่างไรก็ดีเหตุที่นายทักษิณไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวเป็นเพราะการกระทำที่ผิดกฎหมายที่นายกและลูกสมุนทำดีลแลกประเทศจนทำลายหลักนิติรัฐและกระบวนการยุติธรรมถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายขาดคุณสมบัติการเป็นนายก ทั้งหมดที่สสรังสิมันต์โรมอภิปราย คือมหากาพย์นักโทษเทวดาที่ถูกบันทึกไว้อีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองไทยผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แม้ภาพดีลแลกประเทศยังพร่ามัวไม่ชัดเจนก็ตาม แต่อย่างน้อยคนที่เปิดโปงเรื่องนี้คือฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งเป็นสสฝ่ายค้านที่ลุกขึ้นมาทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจฝ่ายบริหาร รุ่งเรืองปรีชากุล